Nissan Navara สองจุดห้า E Black Edition ปี สองพันยี่สิบ วันนี้นะครับได้รถสีแดงนะครับโหลาย Black Edition สวยงามดูดุดันมากๆครับผม ไม่ว่าจะเป็นโป่งล้อนะครับล้อแม็กไฟหน้านะครับ Daytime นะครับผมคันนี้มีกล้องถอยด้วยนะครับผมภายในนะครับจะเป็นดำตัดส้มให้ความสปอร์ตมากๆครับผมได้เป็นเบาะหนังนะครับผมคันนี้นะครับผมโอ้โหกว้างมากๆเลยนะครับเป็น cab เปิดได้นะครับผมสภาพเบาะด้านหลังเหมือนไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับผมกว้างนะครับผม template ครบครับผมเกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับผมมีด้ายส้มที่คันเกียร์ด้วยนะครับผมมีโหมดต่างๆนะครับให้เลือกใช้งานนะครับผม คันนี้คอนโซลหน้านะครับสวยนะครับผมไม่มีริ้วรอยนะครับผมมีจอแสดงผลนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว สั่งการด้วยเสียงต่างๆนะครับหรือจะเป็น Cruise Control ด้านขวานะครับผมห้องเครื่องเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า นะครับผมล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับผม ห้องเครื่องสะอาดสวยน่าใช้งานมากนะครับผมใครสนใจรถคันนี้ติดต่อพี่บอสได้เลยครับ